แอบมาเสิร์ฟสุดหล่อให้อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้คือเจ้า Ford Ranger Next Gen นะ เป็นตัว สองจุดศูนย์ Turbo แล้วก็เป็นตัวรุ่นสปอร์ตนะครับ มาพร้อมปี ยี่สิบสอง จนทะเบียนสองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็สีเป็นสีดำเงาเงาดุดุแบบนี้เลยนะครับ ชุดแต่งคันนี้ผมทำอะไรให้บ้างนะครับนี่ดำดำดุดุนะครับ พร้อมโลโก้มีแถบสองสีให้แบบนี้ใช่ไหมครับ สเกิร์ตใส่ให้ใหม่ของนี่เลย เจ้านี้วิกเตอร์แท้นะครับอ่าเป็นงานเท่ๆ สวยๆ แล้วก็ยอดนิยมใส่แล้วเข้ากับรุ่นเรนเจอร์เป็นอย่างมากนะครับ รวมถึงคิ้วล้อนะครับ ก็เป็นของวิกเตอร์แท้เช่นกันนะครับ รอบคันเลย อันนี้บังเอิญเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเปลี่ยนล้อแม็กมาแล้วล่ะนะครับ ก็เป็นลายสไตล์อเมริกันออฟโรดเนาะสติกเกอร์นะครับนี่เพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับ เพิ่มความโหดเข้าไปเป็นลายพี่เสือเขี้ยวดาบแบบนี้บาร์หลังก็จัดมาเต็มๆนะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตพร้อมการตัดเย็บที่เป็นสปอร์ตเช่นกันนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ชื่นชอบคือจอนะครับ มันเป็นดีไซน์ใหม่ที่มันเท่มากนะครับ ใหญ่ๆ ยาวๆ แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่นกว่าโลนะ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย กิโลนะครับ ผมเสนอขายให้เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่กับเจ้าน้อง Ford Ranger Next Gen ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ที่สำคัญซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้ ถ้าผ่อนเราก็มีบริการไฟแนนซ์ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ และถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับสำหรับการที่สำคัญยังมีการรับประกันนะครับ เครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโล สุดท้ายท้ายสุดซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน